มาทำ Cherry Coin Purse กันค่ะ นี่คืออุปกรณ์ในชุด kit ค่ะ ขั้นตอนแรกวาดตำแหน่งติด Velcro tape ที่ผ้าชิ้นหน้าด้านหน้า พลิกไปที่ด้านซับใน วาง pattern ที่กึ่งกลางจะได้ตะเข็บ 0.7 เซนติเมตรนะคะ วาด pattern ด้วยปากกาเขียนผ้า วาดตำแหน่งกึ่งกลาง ชิ้นหลังวาด pattern ที่ด้านซับในเช่นเดียวกันค่ะ ทำชิ้นก้น โดยวาด pattern ที่กึ่งกลางด้านซับใน เย็บ Velcro tape ด้านนุ่มติดตามตำแหน่งที่ขีดไว้ ทำซับในชิ้นช่อง โดยรีดผ้ากาวด้านมันวาวที่ผ้าด้านผิด ด้วยไฟอ่อนๆไม่ถูเตารีดนะคะ แล้ววาด pattern กระเป๋า ขีดตำแหน่งปากกระเป๋า ตำแหน่งกึ่งกลาง ตำแหน่งเย็บจับจีบ และตำแหน่งเย็บ Velcro tape ค่ะ ขีดเส้นแนวตะเข็บโดยรอบ 0.7 เซนติเมตร แล้วตัดตามแนวเส้นเผื่อตะเข็บ ตัดชิ้นช่องด้านนอกขนาดเท่ากัน เย็บแนวจับจีบ โดยพับทบครึ่งให้แนวเส้นจับจีบตรงกัน เย็บตามเส้นที่ขีดไว้ กรีดจีบให้พับลง จะได้แบบนี้นะคะ เย็บชิ้นซับในเช่นเดียวกัน กรีดจีบให้พับลง เย็บ Velcro tape ด้านแข็งติดให้ตรงกับที่วาดตำแหน่งไว้ในผ้าด้านผิดค่ะ ประกบด้านถูกของชิ้นช่องเข้าด้วยกัน จัดให้กึ่งกลางตรงกัน กลัดเข็มหมุดยึดไว้ก่อน แล้วเย็บเฉพาะส่วนปากกระเป๋าให้ติดกัน ขลิบส่วนโค้ง พลิกกลับด้านถูกออก จัดแต่งให้สวยงาม เย็บโบติดที่ชิ้นช่องด้านนอกตามตำแหน่ง นำชิ้นช่องไปวางบนชิ้นหน้าให้กึ่งกลางตรงกัน ให้ขอบด้านล่างเสมอกัน กลัดเข็มหมุดยึดไว้ก่อน แล้วเนาขอบด้านล่างให้ติดกัน ทำชิ้นสาบซิป โดยวัดตำแหน่งกึ่งกลางชิ้นนอก ชิ้นซับใน และกึ่งกลางซิปด้านผิด วางชิ้นนอกทับบนใยบุหงายด้านถูกขึ้น วางซิปด้านถูกลงไปให้กึ่งกลางตรงกัน ประกบซับในด้านถูกให้กึ่งกลางตรงกัน เพื่อความสะดวกยึดให้ติดกันก่อนด้วย Wonder Clip โดยให้ขอบผ้าเสมอกันนะคะ แนวยึดให้ติดกัน ขั้นตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ตีนผีติดซิปนะคะ เพื่อความสะดวกในการเย็บ รูดซิปกลางออก เย็บให้ติดกันตะเข็บ 0.7 เซนติเมตร เล็มใยบุให้ชิดแนวเย็บ พลิกด้านถูกออก เย็บสาบซิปอีกด้านด้วยวิธีการเดียวกันค่ะ เล็มใยบุ พลิกด้านถูกออก กรีดให้เรียบ กลัดเข็มหมุด เนายึดให้ติดกัน แล้วเย็บกดขอบตะเข็บ 0.5 เซนติเมตรทั้งสองข้าง วางแพทเทิร์นสาบซิปที่ตำแหน่งกึ่งกลางแล้ววาดแพทเทิร์น ตัดตามแนวแพทเทิร์นไม่ต้องเผื่อตะเข็บ แนวยึดขอบให้ติดกัน ทำทั้งสองข้างนะคะ ประกบด้านถูกกับชิ้นก้นให้ขอบบนเสมอกัน แนวยึดให้ติดกัน พลิกมาที่ด้านสาบซิป วางผ้ากุ้นด้านถูกลงไปให้ขอบบนเสมอกัน แนวยึดให้ติดกัน แล้วเย็บให้ติดกันตะเข็บ 0.7 เซนติเมตรค่ะ ในส่วนที่เป็นฟันซิปให้หมุนวงล้อผ่านไปช้าๆนะคะ เล็มใยบุทั้งสองด้านให้ชิดแนวเย็บ ตลบผ้ากุ้นไปที่ชิ้นก้น กลัดเข็มหมุดยึดไว้ สอยให้ติดกับชิ้นก้นกระเป๋า พลิกมาที่ด้านถูก เย็บต่อให้ติดกันโดยประกบด้านถูกให้ตรงกัน เย็บผ้ากุ้นติดด้วยวิธีการเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วพลิกด้านถูกออก ตัดผ้ากุ้นที่เลยออกมา เราจะประกอบตัวกระเป๋าแล้วนะคะ พลิกไปที่ด้านผิด ประกบกึ่งกลางตรงกับชิ้นหน้าด้านถูก ยึดให้ติดกันก่อนด้วยวันเดอร์คลิป ให้แนวที่ขีดไว้ตรงกัน และให้ขอบผ้าเสมอกันค่ะ ยึดด้วยวันเดอร์คลิปโดยรอบค่ะ คลิปส่วนโค้งที่ชิ้นก้น แล้วนาวยึดให้ติดกันโดยรอบ กุ้นปิดตะเข็บ โดยพับขอบผ้ากุ้นประมาณ 1 เซนติเมตร ประกบด้านถูกกับตัวกระเป๋า เริ่มจากกึ่งกลางชิ้นก้น วางให้ขอบบนเสมอกัน นาวยึดโดยรอบ แล้วเย็บให้ติดกันตะเข็บ 0.7 เซนติเมตร ตลบผ้ากุ้นลงมา เริ่มจากส่วนรอยต่อ ใช้ Wonder Clip ยึดไว้ก่อนนะคะ จากนั้นสอยผ้ากุ้นให้ติดกับตัวกระเป๋า นำชิ้นหลังมาประกบเย็บด้วยวิธีการเดียวกันค่ะ เมื่อกุ้นเสร็จแล้วให้กลับด้านถูกออก จัดแต่งทรงให้สวยงาม Cherry Coin Purse เสร็จแล้วค่ะ